เจ้าหนอนน้อยบังอาจมาขึ้นบอนฉันนะโดนแน่นอน อยู่กับน้องต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับผมมาสำรวจต้นบอนของเราปรากฏว่าโดนโจมตีจากเจ้าหนอนนะครับ พอถัดจากไรแดงไปปุ๊บโดนหนอนทันทีเลย เจ้าหนอนมาขึ้นบอนของพี่อย่างนี้โดนแน่นอนโดน สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับผมโดนหนอนโจมตี บอนของเรานะครับถัดจากไรแดงก็โดนหนอนนะครับผม นี่นะโอ้มันขึ้นตรงโคนของใบกับตรงก้านเลยนะครับผม นะอันนี้ก็มีอันนึงนี่ อีกใบหนึ่งนี่ตรงนี้ นี่นะครับเออ นี่ตรงนี้ก็มี นะครับเดี๋ยวผมจะต้องคงจะต้องจัดการน้องเขานะครับผมไม่งั้นต้นบอนเราเสียหายแน่นอน แล้วก็จะพ่นด้วยตัวชีวพันธุ์กำจัดแมลงนะครับหนอนและแมลงนะ อ่ะอันดับแรกเอาเขาออกไปก่อนเลย คีบมาทิ้งเลยนะครับผม อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วถ้าเป็นหนอนนะครับเราก็จะใช้อันอันนี้นะครับ บี ที นะครับผม บี ที เนี่ยก็จะเป็นแบคทีเรียที่เขาจะเป็นปรสิตกับตัวหนอนนะครับผมก็สามารถที่จะจัดการเจ้าหนอนได้นะครับ ใส่ บี ที แล้วนะครับแน่นอนก็ใช้บิวเรียแล้วก็เมทาไมเซียมได้นะครับก็คือใช้ป้องกันนอกจากหนอนแล้วเนี่ยไอตัวนี้นะครับก็คือจะป้องกันพวกเพี้ยหรือแมลงปากดูดนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ บี ที แล้วก็บิวเรียเมทาไมเซียมนะครับอย่างละ สิบมิลลิลิตร นะครับเพราะว่าในฟอกกี้ของเราจะขนาดสองลิตรนะครับผมแล้วก็นี่ก็ใส่สารจับใบลงไปนิดหน่อยนะครับผมถ้าใครไม่มีก็คือ สไลด์นะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดก็ได้นะครับอันนี้ก็ใส่ไปนิดนึงนะครับผมประมาณครึ่งช้อน เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเทใส่ลงไปนะครับผมโดนแน่นอน ใส่ลงไปนะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผสมน้ำ เจอตัวนะครับ เราก็ จับทิ้งเลย แล้วก็ดับสองนะครับผมก็ บี ที เวเบเรียเมทาไมเซียมนะครับอันนี้ มันจะตรงกับไอ้พวกกลุ่มของหนอนนะครับเป็นชีวพันธุ์ที่ตรงกับหนอน แล้วก็โดน เมื่อวานนะครับเราโดนไรแดงรุมนะตอนนี้ไรแดงไม่หายไปเยอะเลยนะครับผมกลายเป็นโดนหนอนแทนนะครับก็เราก็ต้อง โดนอีกหนึ่งเมื่อกี้เราเจอตัวเราจับทิ้งไปแล้วนี่ผมจับตัวทิ้งเข้าไปละไปละนะครับเดี๋ยวลองดูอันในการนี้สิมีไหมไม่มีนะ ไม่น่าจะมีละ โอเค นี้เราเตรียมของเสร็จแล้วเราก็พ่นไปเลย นี่โดน ไปทั่วๆนะครับ มีดาบหนึ่งดาบสองนะครับ ดาบหนึ่งก็จับทิ้งเลยนะครับ ดาบสองก็ โดนชีวภัณฑ์นะครับผม อันนี้เราในบ้านก็ปลอดภัยครับผม ถ้าเป็นสารเคมีก็ก็ใช้อีกแบบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวก็จะทำคลิปมาให้ดูเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการเจ้าพวกศัตรูพืชก่อนนะครับผม เอาละครับ ถ้าเกิดว่าเคล็ดเห็นว่าเคล็ดลับนี้ดีมีประโยชน์ ส่งให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ด้วยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ สาระดีๆในการดูแลต้นไม้ ในครั้งต่อไปครับผม สวัสดีครับ